Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะกับเจ้าตัว อ่าโซโลนะท่านผู้ชมนะโซโล เอ่อตัวนี้ก็เป็นโซโลภาควาโนะคุนินะวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการสมัครนี่อยู่ด้านล่างครับจะคลิปไปเซิร์ฟจีนนะไม่มีภาษาไทยนะครับมีแค่ภาษาจีนนะท่านผู้ชมเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมาเลยว่าคนดูเราจะไปลุยกันเลยนะฮะก็ อ่าวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างนะครับนี่ ภารกิจรายวันนั้นเรามาพอดีเลยมาคนดูเอาไปลงแรงดีไหมว่าคนดูนะ เอาไปลงแรงสักหน่อยดีกว่านะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ฟืบเอาตัวตึงผมลงแรงก่อนนะครับคนดูไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่นัวมันไม่นัว อ่าลูฟี่ไหม ไอ้แต่ผมว่าไอ้เนี่ยโหดอยู่แล้วนะ เอ๋นี่ต้องเอาอุซบก๊อตอุซบเราตัวตึงของอยู่แล้วไปลุย เฮ้ยกดผิดแรงแรงจะล่วงแรงจะล่วงโอ้ยกดผิดเกือบกดผิด <laughs> กดจริงๆมันต้องกดอะไรตรงนี้นะครับอันนี้ผมต้องมาไต่แรงนะฮะ เย่โตกาโตกาโตกโตกาโตกาโตก อ้าวโดนแบนโซโลเฉยเลยโถ่เอ้ย อ่าตัวไหนดี โดนแบนโซโลก็ยังมีตัวตึงเราอยู่ มาดิ ลุยดิครับ แอนนัทแอนตนาสติกเกิลแอนตนัสแอนตนาสติกเกิล ไป ฟู อุ้ย เป็นไงล่ะหนู อือสวยครับ อือ สวยครับ อือสวย อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โดนแล้วคนดูทำไมมันรีไวจังวะ นี่ดิเอาดิเอาดิ อืออือสวยครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สวย เออเรียบร้อยเฮ้ มันต้อง skill อย่างนี้ไม่งั้นแบบจบเกมนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคิวไม่ได้ เออ กระแทกตึงๆชวง สวยนี่เด้ สวย <laughs> เจอของจริงเจอของแท้ ฟึบ นี่นะครับสวย อุ้ย อะไรหรอนี่ดิ เออโอ้ยเอาไม่เป็นไรเฉยเมื่อกี้นี้มันติดตัวแดงนะท่านผู้ชม บ้าเอ้ย เอาว่ะเอาว่ะ อุ้ย นี่ดิ ว้าวโดนเฉยเลย skill โดนได้ไงวะ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้โดนลมหายใจ ใครดู โอ้โหเสียง สวยครับ นี่เนี่ยสวย สวยครับ สวยเหลา ทัว เอ้ยพุ่งเข้าไปทำไมวะน่ะ อุตส่าห์หลบออกมาอย่างไกลคนดู เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พอได้เล่นพอได้เล่น ตกกระตกกระตกสวย นี่นี่ฮาคิสังเกตฮาคิสังเกตสวยฮาคิสังเกต ปังปังปัง เฮ้ย อือ อือ อือสวย เอาดิเอาดิ อือดี <laughs> เอาดิเอาดิ ผมว่า skill เนี่ยลงไวสุดแล้ว โป้ง สวยครับ โป้ง โป้งสวย กัมโบเดีย อือ อือ นี่นี่ครับ สวย สวย นี่ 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 ปิ้วเอื้อเป็นไงล่ะโหดจัดคนดูอุซบเราโคตรโหดอ่ะ ปิ้ว <laughs> โดนเข้าไปเป็นไงล่ะอุซบโคตรเกรียนอะถ้าไต่แรงอะผมบอกเลย เรียบร้อย เป็นวันที่ดีครับเป็นวันที่ดี ยาฮู วันแรกวันแรกคิวแรกของวันเอาเรื่องจัดเนี่ย ตรกกะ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 ตรกตรกกะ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 ตรกตรกตรกกะตรกกะตรกกะตรกเอาเว้ยเอาเว้ยสวย ไปกันต่อ อานาสติตนาสติเกิล ไปลุย อยู่กันโจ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 สวย เออ นี่สวยครับนี่ เออ สวยนี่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  เอาดิเอาดิ สวย เออ อีกโชริวเป็นไงล่ะเจอโซโลเรา ปิ้ว สวย สวยนี่ นี่ โดนครับ เออ เอาไปก่อนเจอติดดาบก่อนเออลงกันตีเลยแกไอ้แมวเป้าเออ แหวง ถึงกระเจ็บบอกเลยแค่นั้นแหละ วู้ฮู้อุ๊ย โอ้โอ้โอ้โดนเขาเอาโดนเขาเอา นี่ นี่เนี่ย ฮิกโชริวเรียบร้อย <laughs> โดนชะดาบเฉาะเลยเป็นไงล่ะ <laughs> เต็มเต็มหน้าบอกเลย สวย สวย เออ อีกโชริวโดนโดนรัวๆ โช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  สวยอะไรหรออะไรหรอพี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยโดนรัวๆเลยว่ะ skill อย่างงี้ เอาเว้ยเอาเว้ยถือว่าเดือดถือว่าเดือด ปิ้ว เอาว่ะเอาว่ะ นี่สวยอีกโชริว ว้า เฮ้ยกำลังจะกดหลบเลยกดชิปหลบซะหน่อยเกือบไปแล้ว มาดิมันจะเล่นสตีฟอันนี้แน่นอนบอง สวย นี่เนี่ยครับสวย จับมา สวย มาดิ อุ้ย อุ้ย โอ้ยหลบหลบไม่น่าทัน โอ้โหโห นี่เนี่ย สวยครับเรียบร้อยเอาดิเอาดิ <laughs> อุซบโหดนะครับบอกก่อนอย่ามาเล่นกับพี่เด้ออุซบนี่ตึงจัดเลย นี่เนี่ยสวย สวย เอาดิแลกกัน เอาดิเอาดิ ได้เล่นได้เล่น โอ้แรงจัดแรงจัด อันนี้มึงขี้แอคจัดเลยคนดู skill มันอะ skill มึงขี้แอคจัดเลย skill มึงขี้แอคจัดเลยสวย ดึงไปดิ ติดดึงไปดิสวย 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 สวย นี่เนี่ย เอาดิ ติดดึงไป ติดดึงไป โอ้ยโหโดนเฉยเลยโดนท่าจับงัด นี่มึงเล่นบิวมากเลยนะคนดูนะ เออสวย เออ นี่ โอ้ย ผมเบอร์วุด นี่นี่ เอออะไรหรอ อะไรหรอ อะไรหรอ อะไรเหรอเอาดิ สวยนี่นี่เนี่ยสวย เรียบร้อย <laughs> ไปหวานเป็นน้อง อย่ารีอย่ารี โหดอยู่นะครับผมบอกเลย ถือว่าเป็นหนึ่งตัวหนึ่งตัวที่แบบว่า skill ดีใช้ได้นะครับ ตรกกะตรกกะตรกตรกกะตรกกะตรกตรกตรกกะตรกกะตรกกะตรก สวยรับของโอ้โหวันนี้แบบ วันนี้ไต่แรงดีว่ะคนดู easy โอเค good boy ไหนอีกฝั่งนี้โอเค แอนนั่นเอตนาสติกเกิลเรียบร้อยครับมา
待って、今行くよ。
เอมาอีคุโย โอ้ยสุ่มไม่ติดอีกแหละ
これが俺の力だ。これが俺の力だ。これが俺の力だ。
เฮ้ไม่เป็นไร ลุยกันต่อคนดูไต่แหลงต่อครับโอโซโลเราไต่แหลงดีนะเนี่ยผมพูดเลย ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่แบบใช้ใช้งานได้ดีนะครับเล่นได้ดี แจ๋วแจ๋ว รอเลยครับรอเลยครับแบบนี้ ไปเว้ย มา นี่อุ้ย เออสวยเตะสวนได้อยู่ เว้ย นี่ เออ โอ้ยผิวจัดเลยนะนางหนูนี่โอ้โห โอ้โดนเปิดคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตบอดี้สแลม สวย นี่อุ้ย
一刀流大進化。
ฮิกชูริโออ่ะอะไรวะน่ะ ฮะ แม่งลงอันตีได้เลย แม่งลงอันตีได้เลยทันทีโหกูจะรู้อ่ะ หือเรียบร้อย วัตตาฮิก ลงอันตีได้เลยโอ้โหลูกพี่เวอร์เกิน skill เอาอุนตีมาไต่แรง อือ สวยดิครับ นี่เนี่ย สวย โอ้เด้งนานกว่าเว้ยโทษทีว่ะเด้งนานกว่าเว้ย สวย นี่เอาดิ สวย บุ๋ง สวยอุ้ยเอาดิ ใครเหลี่ยมใครเหลี่ยมได้ดีกว่าใครเหลี่ยมได้ดีกว่าเอาดิ สวย นี่ ไปดิ ดอกพฤกษา สวย นี่เนี่ยสวย เรียบร้อย ยูฮู พอได้เล่นอยู่พอได้เล่นอยู่ อืม นี่เนี่ย โอ้ยโหโดนรัวๆเลยว่ะ มันเก็บ skill สามมาเลยเนี่ยเมื่อกี้นี้คนดู ถือว่าเจอกับเจอกับตัวตัวตัวเล่นยากอยู่ตัวเล่นยากอยู่ตัวนี้ นี่ดิมาดิ มาดิสวย เออ ว้าโดนกำปั้นกูแตกเลย หงายเลย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู เออ